ตนเองก่อน ถูกไหม เวลาท่านไปซื้อข้าวกินน่ะ หิว หิว อยากกินข้าวก็ต้องรอคิวใช่ไหม อยู่บ้านทำกินเองเลย เร็วกว่าไหม ถูกไหมคะ พึ่งตนเองก่อน เริ่มต้นก่อนสถานการณ์โควิดสอนเราเยอะมาก ทุกวันนี้เนี่ย คนที่ยิ้มอยู่ได้คือเกษตรกร เพราะว่าท่านอยู่บ้าน หาเก็บของกินก็ได้ เขากักตัว ปีหนึ่งท่านก็รอด ถูกไหม แต่คนในเมืองทำยังไงอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ อยู่กรุงเทพนี่โอ้หนาวเลยนะ หนูบอกเลย หนูนี่ไปดูมาทั่วแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย กลับมากักตัวอยู่บ้าน หรือพวกที่อยู่บ้านเนี่ย ต้องเป็นคนส่งเงินให้ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพนะ มันตกงานไง ไปทำงานไม่ได้ไง แต่กลับก็กลับไม่ได้ สุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็กลับไปเลี้ยงลูกเหมือนเก่า สถานการณ์โควิดสอนเราเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้นอกจากคิดพึ่งตนเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ คิดพึ่งตนเอง เราต้องทำได้ เรามีพลัง ถูกไหม ถ้าฉันรอพลังเราก็ไม่เกิด ถูกไหมคะ อ่า คิดพึ่งตนเองแล้วต้องคิดแบบองค์รวม คิดภาพรวมทั้งหมดนะ เฮ้ย เราจะพัฒนาเราไปยังไง คิดภาพรวม เราไปดูสวนสวนหนึ่ง เฮ้ย ทำไมแปลงเนี้ย เอ้ย แมลงศัตรูไม่เข้าเลย เอ้ย ดีจังเลย เราต้องดูระบบนิเวศทั้งหมด ถูกไหม แต่ถ้ายังถามแค่ว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย หนูว่าจบแล้วนะ อันนี้คือคิดเล็กๆ ถูกไหม ถ้าถามแค่ว่า อุ้ยต้นไม้เขางาม ไม่มีโรคแมลงศัตรูเลย แล้วเราไปคิดถามแค่ว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไรนี่ ไม่ได้ เราต้องคิดว่า เฮ้ย ทั้งหมดทั้งมวลที่เขา
ทดลองการผลิตลูกปลาไหลนะฮะ
อ่า
คือการขยายพันธุ์ลูกปลาไหลประมาณนี้ครับ
นี่ เห็นไหม เอาอีกแล้ว ไปหมดอีกแล้ว <laughs> ต้องทำการตลาดให้ได้ ถูกไหม วันนี้ก็มีหลักสูตรหนึ่งที่ทางธกสจัดมา ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำ ถ้ากลุ่มของท่านไปได้ มันไม่ได้ประโยชน์แค่กลุ่ม แค่ตัวท่านหรือกลุ่มท่าน ท่านจะมีครูติดแผ่นดินคือท่านนี่แหละเจ๋งละ ท่านสอนลูกหลานได้ กลุ่มของท่านเป็นแหล่งเรียนรู้ในชีวิตจริงให้ลูกหลานท่านได้ ท่านจะมีหลักคิดหลักวิชาการที่อยู่กับตัวท่านที่ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ ถูกไหมคะอ่ะสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอท่าวุ้งก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ